ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับแอป lazada นะวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาทำการรีวิวสินค้าเพื่อที่จะได้เงินได้ค่าคอมมิชชั่นจากเจ้าแอป lazada ตัวนี้นะโอเคทุกคนก็กดเข้าไปที่แอป lazada นะแล้วก็ เลื่อนลงมาประมาณนี้นะแล้วก็ เลื่อนลงด้านล่างเลยเห็นไหม หารูปตัวนี้นะ lazada Affiliate ตัวนี้นะที่มันจะเป็นเหมือน รูป หัวคนรูปคน3คนที่อยู่ตรงนี้ lazada Affiliate หาตัวนี้นะแล้วก็กดเข้ามาได้เลย โอเคตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการ รับลิงก์ Affiliate แล้วก็แชร์สินค้าเขาแล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาซื้อสินค้าในตัวที่เราแชร์ออกไปเนี่ยเราก็จะได้ตังค์เนาะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมของเขาเป็นวิธีการสร้างรายได้นะยิ่งแชร์ยิ่งได้ ไอ้ตัวนี้ซึ่งมันก็มีมานานแล้วแหละไอ้ lazada Affiliate ตัวนี้นะแต่ว่า ตอนนั้นนะเขายังไม่ได้เปิดรับสมัครเนาะเขาให้สมัครแต่คนที่แบบ มีผู้ติดตามเยอะๆอะไรตัวเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีผู้ติดตาม0 คนก็สามารถรับสินค้าไป รีวิวได้นะแต่ว่าไม่ได้เอาสินค้าแบบเป็นๆนะไปถึงเอารูปภาพเอา อะไรเงี้ยไปโปรโมทให้คนมาซื้อแล้วอันนี้ทุกคนก็สังเกตดูนะเลื่อนดูมันจะมีคำว่า ค่าคอมมิชชั่น 5% 4% อะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะมีบอกว่าได้กี่บาทกี่บาทนะ ดีอย่างหม้อเนี่ย หม้อด้วยสแตนเลสอะถ้าเราแชร์ออกไปเงี้ยแล้วมีคนกดลิงก์เราเข้ามาซื้อก็จะได้ที่17 บาทเนาะมันก็มีบอกอยู่นะตรงนี้ แล้วก็สามารถเลื่อนมาดูได้นะว่าจะเอาอันไหนหรือว่าจะ ค้นก็ได้ ค้นหาตรงนี้ก็ได้มันก็จะมีช่องค้นหาสินค้าแล้วหรือว่าตรงข้อเสนอเนี่ยข้อเสนอก็จะแบบ รวบรวมอะไรมาให้ว่าอะไรคนที่กลับมาซื้อเยอะคะแนนรีวิวดีแล้วก็ได้คอมมิชชั่นเยอะอะไรประมาณนี้ละ นี่เราก็เลื่อนดูแล้ว ก็มีค่าคอมมิชชั่นบอกอย่างเช่น ออกไปที่รองเท้านี่รองเท้าสกอต ถ้าเกิดเราแชร์ตัวนี้ออกไปแล้วแล้วก็กดที่ รับค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เราแล้วตรงด้านบนกับลิงก์ตัวนี้แล้วก็รูปภาพให้เราทำการบันทึกเอานะเอาไปแบบโพสต์โปรโมทแล้วก็ มีข้อความกับลิงก์ของเรา โอเคข้อความเดี๋ยวเราจะแบบแก้ไขเปลี่ยนใหม่อะไรยังไงก็ได้นะส่วนลิงก์เนี่ยก็อย่าไปเปลี่ยนนะให้เอาลิงก์ตัวนี้แหละแบบใส่ลงไปกับข้อความแล้วก็ถ้าเกิดมีคนมาคลิกลิงก์เราแล้วก็ ยังไม่ได้เงินนะต้องรอให้เขาซื้ออะไรเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วในส่วนตรงนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ยถ้าเกิดกดตรงรับค่าคอมมิชชั่นหรือว่ากดตรงรับลิงก์เนี่ยมันจะขึ้นมีแบบว่าให้เราทำการสมัครแล้ว มันจะขึ้นมาให้สมัคร วิธีการสมัครเนี่ยมันก็จะใช้ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเนาะตรงนี้อายุก็จะประมาณ18 หรือ 20 ปีขึ้นไปสำหรับใครที่อายุยังไม่ถึงเนี่ยก็ใช้บัตรของผู้ปกครองก็ได้นะของพ่อแม่ก็ได้แต่ว่าก็ต้องถามท่านก่อนนะว่าโอเคไหมกับงานแบบนี้ แล้วก็ ชื่อในบัญชีธนาคารที่จะใช้รับเงินเนี่ยมันต้องตรงกับ บัตรประชาชนด้วยนะตรงชื่อ บัญชีธนาคารกับชื่อในบัตรประชาชนต้องเป็นอันเดียวกันนะถึงจะได้ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์วิธีการสมัครของคลิป จากช่องอื่นมาให้กันละกันนะอันนี้เราไม่ได้มาสอนสมัครซึ่งการสมัครมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะก็เป็นเมนูภาษาไทยอะไรนี่แหละ โอเคแล้วก็กดออกมาเมนูสำหรับมือใหม่ตรงนี้นะเมนูต่อมาตรงนี้เดี๋ยวก็จะเป็นในการ สอนของเรานะเขาก็จะเป็นการสอนว่าให้ทำยังไงนะนี่ วิธีแรก เขาก็บอกอยู่ให้กดเข้ามาตรงนี้วิธีที่สองก็ทำการแชร์อะไรแบบนี้นะ มันก็จะเป็นการสอนแล้วตรงนี้ โอเคแล้วก็กดมาตรงนี้นะคำว่า รายงาน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบเกี่ยวกับยอดของเรานะถ้าเกิดมีคนมาสั่งซื้อเนี่ยเงินมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แหละ อันนี้เราก็ยังไม่เริ่มทำการแชร์เท่าไหร่เนาะ มันก็จะมีคลิกเขาคลิกกี่อันเขาซื้อกี่อันแล้วก็จะมียอดรวมอยู่ประมาณนี้นะแต่ละอันแต่ละ วันแล้วก็เงินเนี่ยมันจะเข้าบัญชีของเราประมาณวันที่26ของทุกๆเดือนนะเขาจะเอาเข้าให้วันที่26ของทุกเดือนแบบตัดยอดให้นะในส่วนตรงนี้ ส่วนบัญชีของฉันก็ ไม่มีอะไรมากนะตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เมนูหมวดหมู่บัญชีอะไรการตั้งค่า โอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำ กิจกรรมตัวนี้นะยิ่งแชร์ยิ่งได้เนี่ย แค่มีผู้ติดตาม0 คนก็สามารถทำได้แล้วนะถ้าเกิดเรามีวิธีมีกลยุทธ์ในการ เชิญชวนคนไปซื้อสินค้าคลิกลิงก์ของเราเราก็จะได้เงินเนาะในตรงนี้ โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า